รอใครรอบ้าง มีอะไรแบบไม่มีนะ
ไม่ รัฐมนตรีวันนี้ในส่วนของการ เฟส3นี้น่าจะเป็นไปตามที่สมชเสนอนะคะ
ก็เดี๋ยวหารือกันในที่ประชุมนะครับ เขามีการประชุมหารือกันก่อนนั้นในคณะทำงานใช่ไหมพวกปลัดกระทรวง กับท่านเลขาสมช.ก็เดี๋ยวเขาคงนำเสนอในที่ประชุมวันนี้นะครับ
อย่างในพวกของโรงหนังโรงอะไรพวกนี้ก็คือยังอีกรอเฟส4เลย
รายละเอียดผมยังไม่ได้ทราบนะครับผมก็ได้แต่ ให้นโยบายท่านปลัดไปว่าก็ให้นึกถึงทุกมิติแต่ความปลอดภัยต้องมาเป็นลำดับแรกความปลอดภัยของประชาชนต้องมาเป็นลำดับแรก
แต่ว่าตอนนี้คือตัวเลขเราก็ขยับมาเป็นเลข2หลักแล้วมัน
โอ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยชอบถามอย่างนี้ ทำไมไม่ดูว่าเลขสองหลัก มาจากไหนอ่ะ
อยู่ใน stage เลย
เขามาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
คือหมายถึงว่าเราก็ยังประมาทไม่ได้อยู่ใน
เราไม่เคยประมาทอยู่แล้วนี่
อืม
การ์ดเรายังไม่เคยตกนะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยเราต้องจะไปตั้งคำถามนำแบบนี้ว่า ตอนนี้เป็นเลขสองหลักเดี๋ยวคนที่ไม่รู้คน
อืม
ต่างจังหวัดหรือว่าคนที่ ไม่ได้ติดตามข่าวตลอดเวลาเดี๋ยวเขา จะตกใจ การเสนอข่าวก็ต้องบอกว่า ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ ไม่มีการติดเชื้อมาในประเทศเลย นะ การติดเชื้อที่ประกาศในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ก็มาจาก คนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในประเทศที่ มีการติดเชื้อที่สูง คนเหล่านี้คือคนไทยที่เข้ามาตามโควต้าตาม การประสานงานของสถานทูตต่างๆที่เราให้เข้ามาวันละ200คน200คนเนี่ยนะฮะ
แต่ทุกวันนี้ก็คือการเดินทางเข้ามาก็ยังคงมีอยู่ท่านรองคงต้อง
เขาเป็นคนไทยอ่ะเขาเป็นคนไทยเขาจะกลับบ้านเราก็ต้อง
เข้มงวด
อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดเขา ใช่ไหม อยู่ในเมืองไทยก็ยังดีกว่าอยู่เมืองนอกแต่ว่า เราต้องมั่นใจว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่หลุดออกไปไหน คนที่ติดเชื้อ ก็ต้องได้รับการรักษาจนหายในโรงพยาบาล ในฐานะคนไทย คนที่ไม่ติดเชื้อก็ต้องมาเข้ารับ การกักกันโรค state quarantine 14 วันนี่คือกติกาที่เราตั้งไว้
ท่านลองถามกรณีการ ค่าหัวคิวโรงแรมที่ state quarantine ตรงนี้คือมันจะมีความชัดเจนอะไรยังไง
ชัดเจนอยู่แล้วว่า ตอนนี้ก็ถ้าใครคิดจะทำก็ คงรับประทานแกลบกันเป็นแถว ทำ ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วใครจะกล้าทำอีก วันนี้คนที่จะอนุมัติงบเหล่านี้ก็คงต้อง เอาแว่นขยายส่องไม่มีทางหลุดหรอกครับ
มันจะทำให้กระบวนการในการ
ใครที่จ่ายไปแล้วก็ซวยไปแค่นั้นเองคือ ถือจริงๆผิดด้วยนะว่าไปร่วมกันกระทำผิด
อืม
ร่วมกันทำให้เกิดการทุจริต ในวงราชการเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดมีเหตุแบบนี้เนี่ย เราจะไปรู้ได้ไงใครๆอาจจะเดินไป แอบอ้างเป็นญาติ อย่างเมื่อวานยังมีคนบอกเป็นคู่เขยผม ผมไม่มีเมียแล้วเป็นคู่เขยได้ยังไงจะไปของานไปบีบคั้นข้าราชการ ในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานตลกเป็นบ้าเลย
อืม แต่คนที่มีข่าวนี่คือท่านรัฐมนตรีทราบแล้วใช่ไหมว่าเป็นใครอะไรยังไง
ผมไม่จำเป็นต้องไปทราบตรงนั้นเพราะว่า กระทรวงสาธารณสุข ไม่ทนต่อเรื่องของการทุจริตแบบนี้แล้วต่อให้เป็นใคร ไม่มีทางรอดกว่าจะเซ็นมาถึง ผมที่หรือว่าถึงระดับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มันจะต้องผ่านการคัดกรองมาเยอะอยู่แล้วนะครับ เราดูที่งบประมาณด้วย
ค่ะ
นะครับ
ท่านอนุทินคะสอบถามเพิ่มเติมค่ะถ้ามีการผ่อนปลนระยะ3ไปแล้วจะต้องมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการระบาดรอบ2อีกไหมคะ
มาตรการที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอย่างเนี้ยใส่แมส social distance แล้วก็ไม่ไปในที่ที่มี ความแออัดของผู้คนเนี่ยที่จริง โดย basic แล้วมันก็น่าจะพออยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ยืนอย่างนี้เอาไว้นะ ยืนอย่างนี้เอาไว้อย่าไป ลดหย่อน ไม่ใช่ว่าพอ ผ่อนแล้วเอาละออกจากบ้าน ไม่ใส่หน้ากากแล้ว นะ ไม่ระวังแล้วกินก๋วยเตี๋ยว ชามเดียวกันแล้วกินข้าวแกงใช้ น้ำปลาพริกถ้วยเดียวกันไม่ใช้ช้อนกลางอย่างนี้ก็ยุ่ง นะเพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่บอกครับ New Normal เราก็พยายาม ฝึกหัดปฏิบัติตนให้ เป็น New Normal จริงๆมันก็ดีนะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดวันที่มีวัคซีนแล้วเราก็คงไม่ต้องถึงขั้นใส่หน้ากากออกจากบ้านแต่ว่าการเว้นระยะห่างกัน การไม่ใช้ของ บริโภคร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดมันก็เป็นประโยชน์นะมันจะช่วยลด การติดเชื้อโรคอื่นๆได้เยอะเลยนะครับ
วันที่1 กรกฎาคมที่จะสิ้นสุดพรกเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรไว้สำหรับการบังคับเพิ่มเติม
นั่นมันก็ยังมีพระราชบัญญัติโรคติดต่ออยู่ยังมีประกาศ ให้โควิดเป็น โรคระบาดร้ายแรงอยู่นะแล้วก็คณะทำงานก็ยังอยู่ ที่ผมว่ายังจะเสนอท่านนายกเลยว่าต่อให้ไม่มีพรกเนี่ยก็ต้อง ดำรงเขาเรียกอะไร ต้อง เก็บชุดทำงานที่เราทำกันมา 3-4 เดือนนี้ไว้ทำงานด้วยกันต่อไปแล้วก็เป็นภายในก็ได้นี่ใช่ไหม คิดร่วมกันทำงานร่วมกันร่วมมือกัน
ก็คือเป็นการทำงานเบื้องหลังไป
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติ เราจะบอกว่าโอ้ย ต่อถ้าไม่มีพรก จะสั่งการไม่ได้หรอกท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ในระบบบริหารราชการแผ่นดิน ท่านสั่งได้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะ
แสดงว่าการต่อ
ก็ร่วมมือกันทำงาน
เดือนที่3จะอาจจะเป็นเดือนสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปใส่ใจในคำว่าพรก นะใส่ใจในเรื่องของว่าสปิริต ของการทำงานร่วมกัน มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ โควิดต้อง หายไปการระบาดต้องหายไป ประเทศไทยต้องปลอดภัย ประชาชนต้องปลอดภัย แล้วเราทำงานร่วมกันได้ด้วยจิตวิญญาณด้วยเจตนารมณ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วนะ
แสดงว่าเดือนที่3จะเป็นเดือนสุดท้ายอย่างที่ท่านพูดในสภา
ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเดือนสุดท้ายผมเป็นแค่หนึ่ง ในอีกหลายๆคน แต่ว่าไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เรื่องโควิดสำคัญกว่าเรื่องการเมือง สำคัญกว่าเรื่องศักดิ์ศรี เรื่องอำนาจใดๆทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่ทำให้ ประชาชนปลอดภัย จากการติดเชื้อ ผมยอมหมดอยู่แล้วนะ
แต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะ เดือนหน้าอาจจะไม่ใช้พรกฉุกเฉินแล้วใช่ไหม
ก็ เนี่ยครับให้ผมไปประชุมสักทีดิเดี๋ยวจะได้รู้
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไม่งอนนะไม่
ตีว่านะคะ
การบินไทยคือตกลงคือ
ก็ไม่ทราบเลยต้องถามการบินไทยเขา
ไม่คืออันนี้คือจริงๆในแง่ของกฎหมายเนี่ยคือตั้งเข้าไปได้ไงตั้งแต่ตอนแรก
ก็มันอาจจะไม่เป็นปัญหาแต่มันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วถามว่าความเสี่ยงนั้นตกอยู่ใครตกอยู่แก่เจ้าตัวเขาเอง คนอื่นไม่เสี่ยงคนตั้งไม่เสี่ยงคนอื่นไม่มีปัญหา ทีนี้แล้วก็ข้อสำคัญคือ มันจะเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลมากกว่าแม้ตามกฎหมายอาจจะไม่ เข้าก็ได้อาจจะไม่ห้ามก็ได้แต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมาภิบาลแล้วก็เรื่องนี้มันไม่ใช่
อืม
ทำกันแบบไทยๆมันจะไปกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นให้เจ้าหน้าที่เจ้าหนี้ต่างประเทศเขามีความไว้วางใจดีกว่า
อืม
ก็เลยถอนซะ
อาจารย์คะตอนนี้การบินไทยจะอยู่ยังไงในเมื่อในส่วนของทั้งน้ำมันทั้งน้ำที่มีการส่งให้แล้วการดำเนินการ
ไม่ทราบเนี่ย ถามผมไม่ได้หรอกครับผมไม่ทราบ ผมก็เจ้าหนี้การบินไทยเหมือนกัน คือมีตั๋วต้องรีฟันด์
อ๋อ เป็นอาจจะเป็นบอกว่าจะ